สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็มาทำการตัดหญ้าในสวนนะครับผม คือ เอ่อผมก็เลยถือโอกาสอธิบาย เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยมี เอ่อเพื่อนๆ ที่มือใหม่สอบถามเข้ามานะครับ ว่า ใส่ปุ๋ยช่วงไหน แล้วก็ ระยะห่าง แล้วใช้ตัวไหนบ้าง คืออันนี้ผมบอก ไปก็ ไม่จำเป็นต้องตามผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เอ่อพื้นที่จะ ใช้ ธาตุอาหารในดินไม่เหมือนกันนะครับผม คืออย่างเช่นของผมนะครับ ช่วงปลายฝนปลายฝนก็คือจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ หน้าร้อนครับผม ก็คือผมจะใช้ในการ ตัดหญ้า ให้รากในดิน หาอาหารนั่นเองครับ คือสร้าง ไนโตรเจนให้แก่ดินนะครับ คือเป็นกองทางช่วงไอ้ หน้าหนาวครับ คือตอนกลางคืนหมอกจะลงทำให้ หญ้าดินชุ่มชื้นนั่นเองครับ ชุ่มชื้นก็ตอนสายมาก็จะสังเคราะห์แสงด้วยการ ทำให้ดินชุ่มนั่นเองครับ คือกลายเป็นไนโตรเจนนั่นเองครับผม คือพอหมดปลายฝนผมก็จะเอา ขี้ไก่แกบหรือขี้หมูหรือ ขี้เป็ดนั่นเองครับมาใส่ เพื่อใส่ ระยะใส่นะครับ คือห่างจากต้น หนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับ ผมจะใส่ประมาณเมตรห้าสิบนั่นเอง คือต้นยังไม่สูงมากนั่นเองครับผม คือน้องคนหนึ่งถามว่าใช้สูตรไหน ก็คือช่วงต้นฝนนะครับ ผมจะ น้องคน เพื่อนๆคนหนึ่งถามมาว่า ใช้สูตรไหนมั่งปาล์มสี่ปี ก็คือถ้าเป็นปาล์มสี่ปีนะครับ ให้ใส่สูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้านั่นเองสิบห้า สิบห้าก็สองกิโลนะครับ ระยะห่าง คือ หนึ่งเมตรห้าสิบหรือหนึ่งเมตรก็ได้ครับ ถ้าปาล์มสี่ปีนะครับ หนึ่งเมตรขึ้นไปครับผม แล้วก็ ต้นฝนนะครับสิบห้าสูตรสิบห้าแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ บำรุงต้นนะครับ เพราะช่วง ต้นฝนคือต้นฝนก็คือความหมายศูนย์ ศูนย์ หกสิบก็จะบำรุง ยอด ยอดลำต้นแล้วก็ มาทลาย ส่วนสูตร สิบห้า ก็จะเพิ่มเกสรนั่นเองครับผม สิบห้า สิบห้า เพิ่มเกสรทำให้ บวกกับ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ก็จะทำให้ทลายเต่งตึงนั่นเองครับ ยอดก็แข็งแรง ยอดก็แข็งแรงนะครับผม ใส่แค่สองสูตรแล้ว ต้นฝนนะครับผม แล้วพอปลายฝน ปลายฝนจะเป็นช่วงหน้าแล้งใช่ไหมครับ ก็คือ ใช้ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ยัง ไว้ใช้ต้นฝน ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็คือยาล่านั่นเองครับ หรือจะใช้ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองครับผม สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยูเรีย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เพราะว่าหน้าแล้ง ดินดินจะแห้งแกนนะครับผมก็คือใช้ ยี่สิบเอ็ด ช่วงปลายฝนใช่ไหมครับ ใช้ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ด้วยนะครับ ต้น พื้นที่ละ หนึ่งกิโลหรือ หนึ่งจุดห้า กิโลนั่นเองครับ ระยะใส่ก็คือใส่ให้กระจาย หนึ่ง เมตรขึ้นไป อย่าใส่ใกล้โคนนะครับผม เพราะว่า ปาล์ม รากปาล์มจะไม่หากินใกล้บริเวณโคนปาล์มนะครับ ก็คือ ให้ รากปาล์มจะอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรขึ้นไปนะครับ คือ จังหวะที่ รากจะหากินก็คือใส่ให้กระจาย หนึ่ง เมตร นั่นเองครับผม ก็ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ แล้วก็ สูตร สิบห้า อย่าลืมแล้วกัน สิบห้า สิบห้า ช่วงปลายฝนก็ สิบห้า สิบห้า นี่ใส่ หนึ่ง หนึ่งกิโลครึ่ง หรือ สอง กิโลครึ่งก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับสภาพหน้างาน คือ ถ้าต้นไหนออกทลายเยอะเราก็เน้น สอง กิโลขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานด้วยนะครับ ส่วนต้นไหนที่ทลายออกไม่เยอะแต่เราจะไปเน้นคุณภาพมันก็ออกมาเท่าเดิมเราก็ควร ใส่ให้ ถูกจุดนะครับผม ครับก็สรุปก็คือปลายฝนก็สูตร สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยาล่า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็
ครับผมก็อย่าลืม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ นะครับผม ทั้งหมด สาม สูตรช่วงปลายฝนครับ ครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนสมาชิกชาวเกษตรทุกท่านนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ